ว่ากันว่าการแก้แค้นคือสิ่งที่หอมหวานที่มนุษย์เราหลงไหลและอยากจะทำมากที่สุดหากได้มีโอกาสนั้น แต่การแก้แค้นก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับมนุษย์ด้วยกัน แต่กับผีหรือวิญญาณนั้นจะแตกต่างกันหรือไม่คงต้องให้เรื่องราวต่อจากนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ เรื่องของความรักบางครั้งถ้ามันมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวก็ยากที่จะตัดสินว่าอะไรผิดหรือถูกเหมือนกับความรักของท็อปและมิ้นที่ทั้งสองต้องแอบหลบหลบซ่อนๆมาพบกันเพราะมิ้นนั้นได้แต่งงานกับเสี่ยโตชายที่มีเงินทองและอิทธิพลในอำเภอเพียงเพราะว่าต้องการเงินไปรักษาแม่แต่เมื่อแม่เธอได้จากไปการหย่ากับเสี่ยโตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเลย
มินไม่ต้องห่วงนะ เราสัญญาว่าจะเก็บเงินให้เร็วขึ้น แล้วเราจะได้หนีไปด้วยกันนะ
ท็อป มิ้นขอโทษจริงๆนะ ที่ทำให้เรื่องมันยุ่งยากแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยมิ้น แค่มิ้นอดทนอีกหน่อยนะ เชื่อใจท็อปนะมิ้น
ความรักของคนทั้งสองถูกปิดมานานหลายปีและถูกเปิดเผยในที่สุดเสี่ยโตที่ระแคะระคายมานานได้ใช้ให้ลูกน้องคอยติดตามดูมิ้นจนกระทั่งภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่เสี่ยโตคิดนั้นเป็นเรื่องจริง
งั้นมึงก็จัดการมันได้เลย
ในคืนเดียวกันนั่นเองท็อปก็ได้กลับมาจากการทำงานเสริมส่งของในตัวเมืองและเพิ่งกลับมาถึงในบริเวณของหมู่บ้านซึ่งเขาก็ได้เดินกลับมาอย่างมีความสุขที่วันนี้ได้มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้ามาในบัญชีและท็อปก็คิดว่ามันมากพอที่จะพามิ้นหนีไปอยู่ด้วยกันแต่ไม่ทันที่เขาจะได้พบและได้บอกข่าวดีกับมิ้นภัยบางอย่างก็กล้ำกลายเข้ามาถึงตัวของเขาแล้ว รุ่งอรุณของวันใหม่มาเยือน กบ พรานป่าที่ชอบเข้ามาหาของในป่าเป็นประจำทุกๆเช้า ก็กำลังวิ่งไล่กระต่ายที่เขาเพิ่งเห็นว่าวิ่งผ่านไป แต่เพราะไม่ทันระวัง พรานกบก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างและล้มลง และในตอนที่กำลังลุกขึ้น และหันไปมองว่าเขาสะดุดกับอะไรนั้น ก็ทำให้พรานกบตกใจอย่างสุดขีดจนต้องวิ่งหนีเตลิดออกจากป่าไป เพราะว่าเขาสะดุดเข้ากับส่วนหัวและตัวของท็อปที่ไร้ซึ่งแขนขา เป็นภาพที่น่าหวาดกลัวและสยองขวัญเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนั้นได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และหมวดทินเองก็มั่นใจว่าคงไม่ใช่ฝีมือของใครที่ไหน น่าจะเป็นคนที่ทรงอิทธิพลในเขตนี้ หมวดทินมั่นใจมากว่าจะสาวตัวคนทำได้แน่ๆ แต่สารวัตรหมานก็สั่งห้ามหมวดทินเอาไว้ เพราะเรื่องนี้มันเกินกว่าที่จะทำอะไรได้ แม้จะโดนสารวัตรหมานสั่งห้ามไม่ให้ทำอะไร แต่เพราะรักในความถูกต้อง และต้องการทวงความยุติธรรมให้กับผู้ตาย ซึ่งไม่สามารถพูดอะไรได้ หมวดทินจึงจัดการคิดที่จะขอความร่วมมือจากคนอื่นแทน แต่ถึงอย่างนั้น สารวัตรหมานก็ดูเหมือนจะสังเกตสิ่งที่หมวดทินพยายามทำอยู่ดี และดูเหมือนว่าความพยายามของหมวดทินจะไม่มีหวัง เพราะเพียงเวลาไม่ถึงสัปดาห์ก็มีคำสั่งฟ้าผ่าลงมาย้ายหมวดทินอย่างกระทันหัน เป็นอันสิ้นสุดการสืบสวนคดีฆาตกรรมในเขตนอกเมืองด้วยบทสรุปของการถูกทำร้ายจากสัตว์ป่าแทน หลังจากการจากไปของท็อป ดูเหมือนว่าที่หมู่บ้านมักจะมีเหตุการณ์ของคนที่โดนผีหลอกอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่ค่ำคืนนี้ คืนที่คนบาปกำลังจะได้รับการชดใช้อย่างสาสม <laughs> สะใจว่ะไอ้พวกที่มันชอบยุ่งกับเมียชาวบ้านน่ะกูละเบื่อจริงๆไม่รู้จักหาผู้หญิงเป็นของตัวเอง
เฮ้ย แต่เอาจริงๆกูได้ยินมานะเว้ย ว่ามันกับเมียเสี่ยแม่งคบกันมาก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริง เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เออมึงไปดูดิ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากบริเวณป่าใกล้บ้าน ชาญลุกขึ้นไปดูตามที่เฉดบอก ก่อนที่จะพบว่ามันไม่มีอะไร เฉดจึงได้บอกให้ชาญกลับมานั่งดื่มกันต่อ แต่เมื่อหันไปอีกครั้ง ชาญก็ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงของชาญที่ร้องดังลั่นทำให้เฉดต้องรีบลุกขึ้นไปดูและพบว่าชาญกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเริ่มต้นแก้แค้นอย่างโหดเหี้ยม เช้าวันต่อมา ข่าวร้ายจากการหายไปของลูกน้องทั้งสองก็ถึงหูเสี่ยโตอย่างรวดเร็ว แต่ถึงอย่างนั้นเสี่ยโตก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องลี้ลับหรือการกลับมาแก้แค้นของวิญญาณหรือผี แต่กลับคิดว่าเป็นคู่แข่งที่เข้ามาทำร้ายและฆ่าลูกน้องของตนเพื่อให้เขาหวาดกลัวและยอมแพ้ในเรื่องของธุรกิจ แต่สำหรับมิ้นเธอไม่ได้คิดแบบนั้นบางอย่างทำให้เธอรู้สึกและคิดถึงท็อปที่จากไป ในกลางดึกคืนเดียวกันนั่นเองที่เสี่ยโตและมิ้นต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงของใครบางคนดังขึ้นมาอย่างน่าตกใจ
ไอ้บิ๊ก มึงใช่ไหมที่ฆ่ากู
เสี่ยโตและมิ้นออกมาจากห้องนอนก่อนที่จะมีบางสิ่งโยนมาและตกลงที่เท้าของเสี่ยโต เมื่อปรับสายตาให้เข้ากับความมืดได้แล้วหัวของบิ๊กลูกน้องคนสนิทก็กำลังเพ่งมองเสี่ยโตกับมิ้นอยู่ ไม่ทันที่มิ้นหรือเสี่ยโตจะได้เปล่งเสียงระบายความตกใจและหวาดผวาออกมา ร่างวิญญาณที่อาฆาตแค้นของท็อป ก็หมายจะเข้ามาทำร้ายเสี่ยโตในทันที แต่มิ้นก็เข้ามาขวางเอาไว้
ท็อป พอเถอะนะ อย่าทำอีกเลย หยุดทุกอย่างเถอะนะ ปล่อยกรรมให้ทำงานของมันไปเถอะ ยิ่งถ้าท็อปทำ วิญญาณของท็อปจะไปสู่สุคติได้ยังไง
แต่มันทำให้ท็อปเป็นแบบนี้นะ ท็อปต้องแก้แค้นมันให้จบ ท็อปจะได้ไปอย่างหมดแค้นสักที
ขอร้องเลยนะท็อป หยุดเถอะ ท็อปที่มินรู้จักไม่ใช่แบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่มินขอท็อปเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ท็อปจะหยุดตามที่มิ้นขอ แต่ต่อจากนี้มิ้นจะมีความสุขใช่ไหม
มิ้นสัญญาว่ามิ้นจะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ
ระหว่างที่มิ้นกำลังอ้อนวอนและพูดคุยกับวิญญาณของท็อปอยู่นั้น เสี่ยโตเขาก็อาศัยโอกาสนี้แอบหนีไป แต่วิญญาณของท็อปก็เห็นเสียก่อนและโกรธเป็นอย่างมากที่เสี่ยโตคิดจะทิ้งมิ้นเอาไว้
ไอ้โตมึงนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆ
ท็อป อย่าทำนะ
เสี่ยโตไม่มีท่าทีสำนึกอะไรทั้งนั้น และคิดแค่ว่าเขาจะต้องหนีเอาตัวรอดไปให้ได้
ฮึไปรักกันจนตายเลยไหมล่ะพวกมึง
แต่กรรมก็คงทำงานตามที่มิ้นได้บอกเอาไว้ เพราะเสี่ยโตได้ก้าวลงบันไดพลาดจนตัวของเสี่ยโตตกลงไปกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง หลายเดือนต่อมา ชีวิตของมิ้นก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเธอเลิกกับเสี่ยโตและออกมาใช้ชีวิตตามแบบอย่างที่เธอควรจะทำตั้งแต่แรก
วันนี้มินเอาของโปรดท็อปมาให้นะ
และถึงแม้ว่าท็อปเขาจะจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ความรักของมิ้นที่มีต่อท็อปก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย เหมือนกับเป็นความห่วงใยที่มิ้นเองก็มีให้กับเสี่ยโตในตอนที่ป่วยพิการกลายเป็นคนไข้ที่นอนติดเตียง เพราะอยู่ด้วยกันมานานและเสี่ยโตเองก็เคยช่วยเหลือมิ้นมามาก นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เธอยังคงดูแลเขาอยู่เรื่อยมา การแก้แค้นอาจจะสร้างความสะใจและสะสางปมในเรื่องของความรู้สึก แต่ในบางครั้ง การปล่อยวางและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ก็นับเป็นทางออกที่ดีอีกทางหนึ่ง เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นตัวกำหนดกันทั้งนั้น